สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda Civic Dimension หนึ่งจุดเจ็ด Auto ปี สองพันสาม นะครับ สภาพสวยๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับน็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับเลยครับ ถ้าสนใจนะครับคันนี้ผ่อนได้นะครับ ผ่อน สองพันสี่ร้อย นะครับ สี่ ปี สามพัน ห้า ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับ แบ็คลิสก็ผ่อนได้นะครับ วางดาว สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับใครจะตัดสดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถอยู่ที่สระบุรีนะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ ราคา สำหรับมือเดียวป้ายแดงแบบนี้ ท่านชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ Honda Civic Dimension เป็นรถที่ใช้งานได้สบายๆครับ อะไหล่เยอะดูแลไม่ยุ่งยากครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์ภายในใหม่มากครับ ลองชมลองเช็คดูได้ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้านะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ภายในเบาะหนังเดิมครับ สวยๆ ลองชมลองเช็คนะครับ อยู่ใกล้สระบุรีไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพเลยนะครับ อยู่บ้านไกลถ้าท่านชอบและพร้อมจบนะครับ โทรเจรจาจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ สามารถมัดจำได้นะครับ ถ้าไม่มัดจำจะเป็นสิทธิ์ของคนอื่นอยู่นะครับ รับประกันว่าจะส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางแบบนี้ สีเงาฉ่ำรอบคันนะครับ จัดทรงโรงแม็กมาให้เรียบร้อย สภาพสวยๆใช้งานได้เลยครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลก็ได้นะครับ ใน Dimension ขับหรือ อี เอส ขับนะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงเปิดราคามาดีงามครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถูกใจหรือไม่หาไว้ใช้งานชอบหรือไม่ชอบรีบตัดสินใจนะครับ กับ Dimension หนึ่งจุดเจ็ด Auto ปี สองพันสาม ครับ สภาพสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อระบบไฟฟ้าแบบนี้ หาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ ตัดสินใจโทรได้โทรเลยนะครับ รับประกันว่าจัดส่งถึงบ้านสมาชิกแน่นอนนะครับ ลองเช็คลองชมนะครับสำหรับพ่อค้าคนนี้แม่ค้าคนนี้ก็ ดูแลรถดีครับ เช็คสภาพรถให้สวยๆครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมนะครับ กับมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสาม คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า สมาชิกตัดสินใจได้เลยครับ รถอยู่ที่สระบุรี ใครจะผ่อนก็โทรเจรจาสอบถามเลยนะครับ รีบหน่อยนะครับ ราคาแบบนี้อาจจะจอดไม่นานนะครับ ลองเช็คลองคำนวณดูก่อนได้ครับ สวยสมบูรณ์เดิมบาง หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ น็อตไม่ขยับฝาไม่ถอดจริงๆครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ บ้านไกล โทรเจรจารออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ ก็ไปดูรถทดลองขับที่หน้าบ้านของท่านได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางนะครับ ใครจะตัดสดรีบเลยนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ สำหรับไฟแนนซ์ก็โทรเจรจานะครับ เครดิตไม่ดีติดแบ็คลิสต์ก็ผ่อนได้นะครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ